เออ น่าจะได้นะ ปล่อย
มันชอบปล่อยอ่ะ
เออ ลองคีบ
พี่โกง
แต่จริงๆแล้วมันแต่จริงๆแล้วมันคีบคอก็น่าจะได้นะพี่ว่า เออ นั่นแหละ ดูดิ ถ้ามันไม่โกงอ่ะ
เนี่ยมันโกงอ่ะเนี่ย
อืม
หนูคีบได้สี่ตัว
อ่ะแล้วทำไมมันโกงทำไมได้ต้องสี่ตัว
บางทีมันก็ไม่โกงฝั่งนี้ไม่โกงเลย
อ๋อฝั่งนี้ไม่โกงกับฝั่งนี้ใช่ปะ
ใช่ เนี่ยเวลาเวลาจะเอาขึ้นมันจะลวก
งั้นหนูหยอดไปกี่บาทเนี่ย โอ้โห
เห็นไหม
เอาอีกเอาอีก เหมือนมันจะได้แล้วนะมันมาใกล้ๆแล้วเนี่ย เอาตัวใกล้ๆดิไอตัวสีขาวอ่ะ เออเอาช่วงคออ่ะ เออ
อือหือ
เฮ้ย
ต้องตัวสีชมพูไก่ละ
เออ อ่ะไอคิงคองมะคิงคองมะไม่เอา
ไม่เอาคิงคองได้ไปแล้ว
เอาได้ไปแล้ว
เอาไม่แน่นะเออเนี่ยดู ดูความขี้โกงของมัน คีบตัวอุ่นแม่งเลย เออ เป็นก้อนอยู่
เฮ้ย หางมา
อุ้ย เอา รอก่อน
หมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมดดิเหลือยี่สิบนี่
อ๋อ
เห็นไหมความขี้โกงของมัน ให้แม่นางมาดู ต้องบอกแม่นางแล้ว
โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว
โอ้โห
ลองไหมลองไปหามันไหม หรือจะเอาไอ้สีชมพู ไอ้ม้าสีชมพูอ่ะมันใกล้แล้วไง โอ้ยคิงคองเสือกติด
เฮ้ย
อุ้ย ติดเลย
นี่ก็ได้ตุ๊กตาหมีตัวสีดำ
แม่งปล่อยอ่ะ
เนี่ยถ้าถ้าถ้ากด ถ้ากดแล้วก็นี่
ต้องกดก่อนใช่ปะ เอ้ย เออเก่งว่ะเล่นบ่อยแน่เลยอย่างนี้
ใช่ หนูก็
เอาหนูคีบอะไรอ่ะลูก
จะคีบไก่อ้อ
<laughs>
เนี่ยดู
อ่ะเอาม้านี่เอาม้านี่เอาม้านี่ใกล้ๆนี่ม้าม่วงก็ได้ มันใกล้ได้แล้วเนี่ย
ต้องคีบคอละ สีม่วงเลยเว้ย
เออสีม่วงเอาตรงคออ่ะ
ไม่ต้องขอก็ได้ ไอ้ลองกินคองอ่ะ
ไม่ต้องคอก็ได้ใช่ไหม เออ
เออได้เลยดูดูความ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 
ไม่ปล่อยอ่ะ
เลยเร็วเลยบนรถ
นี่คือหยอดไปสองร้อยใช่ไหม แม่งเอ้ย
หยอดไปยี่สิบสามบาท
ฮะ
หยอดไปยี่สิบสามบาท
แล้วทำไมได้เล่นเยอะจัง
อุ้ย
เริ่มเริ่มยกสูงแล้วอะ
เนี่ยสองตัวนี้หยิบได้แต่ต้องบอกไม่ไม่นาน เนี่ยดูดิเห็นไหมดูดิ เหลือสองเว้ย
จริงอุ้ยเร็วมาก เร็วมากเลยอ่ะ พี่นึกว่าได้แล้วนะ